สวัสดีค่ะทุกนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวัล,ลยกษักอัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่งววางควรัตดาตยราชนารีส่งรับฟังการบรรยายภาพรวมการดำเนินงานของสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีนหรือ National Medical Products Administration หรือ NMPA นักรุงปักกิ่งสาธนารณรัฐประชาชนจีนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน วันที่10พฤษภาคมพุทธศักราช2567เวลา14.50น,าาานาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีนึ่งเร็วกว่าประเทศไทย1ชั่วโมงศาสตราจารย์ดอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรเลไลรักอครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตววรคติยาราชนาวีสเสด็จไปยังสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีนโดยมีนายติ่งเชี่ยนหวา ที่ปรึกษาระดับหนึ่งกรมความร่วมมือระหว่างประเทศด้านวิทยาศาสตร์แต่ผู้บริหารสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีนข้าราชการสถานเอกอ,กอัครราชทูตณกรุปักกิ่งเฝ้ารับเสด็จในเจ้าจวินหนิงรองกรรมาการสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีนได้กล่าวถวายการต้อนรับและชื่นชมแนพระกรณียกิจที่ได้เสด็จไปส่งเยี่ยมเยียนประชาชน ทรงดูแลสุขภาพพนาใัย่ของประชาชนมาอย่างต่อเนื่องและเข้าใจสัมผัสได้ถึงน้ำพระทัยที่งดงามของศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวเไลลักษ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรคัติยาราชนาวีที่ทรงปรารถนาให้ประชาชนชาวไทยมีสุขภาพพลานาใหมที่ดีทําให้ทรงสแสวงหาความร่วมมือกับองคอ์กรหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชนที่มีศักยภาพซึ่งนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดนั่นคือสุขภาพปนาใหม่ที่ดีของประชาชนชาวไทยซึ่งสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีนมีภารกิจและแนวทางการกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาเคมีวัคซีนผลิตภัณฑ์ชีวภาพและยาแพทย์แผนจีนมีกรอบการดำเนินง,งานนั่นคือการร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การส่งเสริมให้ยาคุณภาพดีเข้าสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็วการส่งเสริมการพัฒนายาจีนแผนโบราณกำหนดและพัฒนาคุณภาพมาตรฐานของวิธีการตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์สุขภาพการใช้ big data หรือการใช้ข้อมูลปริมาณมากเพื่อใช้ในการควบคุมประสิทธิภาพความปลอดภัยของยาก่อนเข้าสู่ประชาชนและพร้อมที่จะร่วมมือกับองค์กรหรือหน่วยงาน ที่ทำหน้าที่กำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาระหว่างประเทศซึ่งกระทรวงสาธารณสุขไทยมีภารกิจสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพกำกับดูแลและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอนามัยของประชาชนการเสด็จไปทอดพระเนรสำนักงานกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีนในครั้งนี้จึงมิเพียงสร้างประโยชน์ให้กับหน่วยงานภายใต้พระดําริ ของศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เลไลักษณ์อัครราชกุมารีกรมภาษีสว่างควัตบวรคัติยาราชนารีในการเพิ่มศักยภาพและความเข้าใจถึงกระบวนการวิธีการและแนวทางความร่วมมือกับหน่วยงานกำกับดูแลายาของหน่วยงานภาครัฐในการผลักดันยาผลิตภัณฑ์ยาเพื่อการเข้าถึงยาที่มีคุณภาพสู่ประชาชน ในเวลาเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขไทยยังสามารถนำองค์ความรู้ไปต่อยอดการส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าของพืชสมุนไพรไทยซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีชื่อเสียงมีองค์ความรู้การแพทย์แผนไทยเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางการศึกษาดูง,งานในครั้งนี้จะมีส่วนผลักด,ดันให้งานวิจัยที่มีศักยภาพสามารถพัฒนาต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำไปใช้ได้จริง เป็นแหล่งสร้างเศรษฐกิจชุมชนเพื่อสร้างเสริมศักยภาพของประเทศไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนทีจบข่าวในพระราชสำนักทดิสันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ